ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับผมในยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online นะครับกับซีรีส์ทีม หกร้อย X Battle Pass ครับ อี พี นี้ อี พี ที่สี่ทุกคนครับผมนะแล้วก็ Battle Pass ตอนนี้คือมาแล้วเรียบร้อยทุกคนครับคลิปที่แล้วเนี่ยเราไม่มีใช่ไหมครับสำหรับ Battle Pass แต่คลิปนี้พร้อมที่จะเปิดแล้วทุกคนครับสอง part ด้วยกันนะครับก็ทีมเราตอนนี้มูลค่า สามแสนสี่หมื่น เอ็ม เหมือนมูลค่าเนี่ยมันจะมีการตกหล่นมาสักหน่อยทุกคนครับจากปกติเนี่ยประมาณ สี่แสนเนาะตอนนี้ราคานักเตะเนี่ยมันร่วงซะส่วนใหญ่ทุกคนครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทุกคนครับเราจะได้เสริมนักเตะที่เราอยากจะเสริมนะครับและนี่เลยครับผมนะสำหรับเซตหลักๆที่ผมมีการตั้งไว้ทุกคนครับหลักๆเนี่ยเราจะเล่นเป็นไอคอน The Moment สองตัวทุกคนครับผมไปนั่งชั่งใจมาทุกคนตอนแรกเนี่ยผมจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว เอโต้ Icon The Moment ด้วยครับแต่คิดไปคิดมาช่วงนี้ราคามันก็ร่วงด้วยทุกคนครับด้วยความที่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสี่หรือห้าแสนเลยนะทุกคนครับสำหรับเอโต้ครับตอนนี้ สามแสน เอ็ม เท่านั้นทุกคนครับแต่ด้วยความที่มันเป็นตัว Moment ใช่ไหมครับทุกคนครับตัว เอฟ พี เนี่ยมันก็จะเยอะนิดหนึ่งครับผมก็เลยมีการจับตัดแต่งนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะได้เป็น full ตัวนี้เลยครับส่วนผู้รักษาประตูเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเล่นเซตนี้ทุกคนครับต้องเล่นผู้รักษาประตูเนี่ยที่ เอฟ พี ห้า เท่านั้นซึ่งตอนนี้ผมก็มองเปโตวิชไว้อยู่ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าคลิปนี้เราจะได้เสริมใครหรือเปล่าทุกคนครับตอนนี้เรามีเงินเริ่มต้นประมาณแสนหนึ่งทุกคนครับแล้วก็จะได้เงินจากการ re-rank ด้วยทุกคนครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสนะครับ คือถ้าจะให้เปลี่ยนนะที่จริงผมก็อยากเปลี่ยนปีก่อนนะทุกคนนะเพราะรู้สึกว่าใช้ตัวแบบอย่างโอบาเนี่ยบวกหกผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยพอเท่าไหร่ นะครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละทุกคนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้เปลี่ยนกองหน้าที่จริงเชฟมันเล่นได้ทุกคนครับเชฟ แอล เอ็น เนี่ยผมถือว่าเก่งเลย นะครับส่วนตัวถือว่าเล่นแล้วอุ้ยเข้ามือเหมือนกันนะฮะสำหรับ แอล เอ็น นะครับอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเล่นไอ้พวกสายฟรีกันก่อนครับแล้วก็วันนี้แต้มผมถึงละ เดี๋ยวเราจะไปแลกกิจกรรมสายฟรีกันด้วยนะครับคุณผู้ชม อ่ะไว้กดยากนิดนึงนะครับมาสุดท้ายแล้วทุกคนครับที่เหลือเดี๋ยวเก็บไว้เปิดทีเดียวนะครับขอเปิดทีละห้าเพราะว่ามันจะได้แต้มทางด้านของ ซี พี นะฮะ จะได้ไปสุ่มโค้ดตรงนี้เลยนะครับนี่เลยครับสำหรับกิจกรรมประจำเดือนพฤษภาคมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแลกเป็น ใจก็อยากจะอังกฤษนะทุกคนครับแต่นี่ก็โอเคนะเผื่อแบบอองรีอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าชั่งใจแล้วราคาแพงนะครับน่าจะเป็นอังกฤษตัวแพงน่าจะเยอะนะครับเบคแฮมอะไรเงี้ยนะครับ มีทางด้านของบ๊อบบี้เชลตัน ใช่ไหม อ่ะแลกมาก่อนแล้วกันคุณผู้ชมคือถ้าเกิดว่าผมเปิดได้นักเตะนะครับถ้าเกิดว่าเทียบจากตรงนี้ทุกคนครับมันควรจะต้อง ห้าพัน เอ็ม ขึ้นเพราะฉะนั้นนักเตะที่เราเปิดได้ต้องมูลค่ามากกว่า หกพัน ขึ้นไปใครที่ไม่อยากเสี่ยงอ่ะผมแนะนำเป็นเงินละกันนะครับอันนี้คือผมอยากมาเปิดให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลุ้นด้วย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาชัวร์ผมแนะนำเป็น บี พี อ่ะผมคิดว่าน่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับอ่ะมาครับเริ่มจากลอตเตอรี่กันก่อนเดี๋ยวเปิดไอ้พวกของฟรีหมดทุกคนครับเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดตัว Battle Pass นะครับผมปัจจุบันเนี่ย ไอ ดี นี้เติมไปทั้งหมด สามพัน บาท นะครับแล้วก็เติมช่วงโปรโมชั่นวันเนี้ยที่ผมอัดคลิปเนี่ยเหมือนจะยังมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะฮะใครที่แบบรอโปรคูณสองก็ลองไปดูกันได้นะครับทุกคนครับ วี พี ครับเกินหนึ่งร้อยห้าสิบแน่นอนแล้วก็จะมีเงินนะครับเนี่ยไอ้พวก หมื่นสองพัน นะครับ หมื่นเก้าพัน เนี่ย เหมือนผมไต่ขึ้นน่าจะถึง Challenger สองมั้งนะครับแล้วก็ไม่ได้เล่นต่อนะครับ อ่ะตรงนี้ หมื่นเก้าพัน นะครับอ่ะเดี๋ยวเอาตัวที่มันลุ้นก่อนแล้วกันครับก่อนที่จะเปิดการันตี ตอนนี้มีแสนสามคุณผู้ชมมาดูครับว่าวันนี้จะถึงสามแสนหรือเปล่า อยากได้เอโต้เหมือนกันนะเนี่ย นะครับ หรือว่าเราขายเชฟไหมนะครับจะได้แบบช่วยในเรื่องของเงินด้วยผมเห็นช่วงหนึ่งเนี่ยราคา เจ็ดหมื่น มีคนซื้ออยู่นะทุกคนครับสำหรับเชฟนะครับขายออกไป สองสาม ตัวเลยเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะขายได้สำหรับ แอล เอ็น นะครับถ้าเกิดว่าราคามันแบบไม่ดีดไปแบบหลักแสนแล้วมันบั๊กอีกนะครับผมคิดว่าน่าจะขายได้นะครับเป็นเสร็จตอนนี้ครับได้มา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน เอ็ม ครับส่วนการ์ดครับผมนะหน้าตาประมาณนี้ครับอันนี้มันจะเป็นการ์ดฟรีนะทุกคนครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากมายเวลามันออกนะครับตอนนี้เรียกได้ว่าหัวสมองเนี่ยมันมีความคิดแบบสองอย่างตีกันนะครับหนึ่งเลยนะครับคือเอากุลริดก่อน สองคือเอโต้ เอโต้คือได้ใช้แน่นอนนะครับส่วนกุลิตเนี่ยอาจจะต้องได้เก็บเพิ่มอีกสักประมาณคลิปหนึ่งอะนะครับเพราะกุลิตเนี่ยมันประมาณ หกเจ็ดแสน หกแสนนะประมาณนี้ครับ หกแสนน่าจะมีคนแบบขายให้เราอยู่ด้วยนะสำหรับกุลิตนะครับส่วนเอโต้นี่คือได้เลยไงทุกคน นั่นคือข้อดีนะครับอ่ะ เอาใบไหนก็ได้สักใบแล้วกันอ่ะคงไม่ดวงซวยหรอกมั้งนะครับ มาผมไม่รู้ว่าตัวไหนแพงสุดนะครับ อันนี้เป็นใบคัดจากกิจกรรม Level Up นะครับคุณผู้ชม มาดูครับ หลักพันแน่นอนนะครับ ฟุตมาเป็นคายวอลเกอร์ สองพันเก้าร้อย อันนี้ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมเปิดเลยแล้วกันครับผมคิดว่าไม่น่ามีการ์ดอะไรที่แบบสำคัญเท่าไหร่ทุกคนมาครับเดี๋ยวเปิดเป็นสองเซตแล้วกันครับจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูครับตัว Battle Pass นะครับผมเพิ่งทำคลิปตัวแมนยูไป แม่งโคตรเกลือ นะครับผมไม่เคยเกลือ Battle Pass ขนาดนี้มาก่อนทุกคนครับมาดูครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าใบนะครับเพราะว่าผมไปเปิดตัวคัดมาแล้วใบหนึ่งไง นะครับเฮ้ยไอคอนเหรอ เฮ้ยโอเคไม่เป็นไรหรอก <laughs> อารันเชียเลอร์โอเค ถ้าแบบเนี้ยนะครับถือว่าน่าจะคุ้มอยู่ทุกคนครับสำหรับอารันเชียเลอร์ผมก็ลืมเลย ว่าเราเพิ่งแลกการ์ดไอคอนมานะครับโอ้แต่หลักพันเยอะนะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวครับ เฮ้ยถือว่าเยอะด้วยครับ ข้างล่างนี้โอ้โหแล้วเบคแฮม สองพัน ด้วยนะเซตเนี้ยประมาณ สองหมื่น กว่าเกือบ สามหมื่น เลยนะฮะเรามีคนตั้งรับแต่ผมไม่ขายหรอกนะผมจะบอกให้ เอาอ่าเจ็ด เจ็ดพันสองแล้วกันนะช่วยช่วยกันหน่อยพี่ชาย stat ตั้งร้อยสิบสองครับเบคแฮมมีคนตั้งรับราคาสูงครับปล่อยเลยครับ หวานเจี๊ยบคุณผู้ชมครับนะที่เหลือก็มีใครแบบอะไรอีกไหมนะครับบวกหนึ่งอ่ะมันมีแนวโน้มขายออกอยู่นะครับอย่าง ยอริสใช่ไหม ผมเอาสองเจ็ดแล้วกันนะครับมีโอกาสขายออกแน่นอนนะครับส่วนบวกสองค่อยขายราคาต่ำแล้วกันนะครับตัวนี้ ตัวนี้สักพันห้าแล้วกันคุณผู้ชมครับต้องเน้นนิดนึงนะฮะช่วงนี้ ตังค์มันหายากมากแล้วราคานักเตะคือแบบกำลังลงไง นะครับวอลเกอร์เป็นไง วอลเกอร์อ๋อมีคนขายต่ำนะครับโอเคไม่เป็นไรครับมา เซตนี้เดี๋ยวเราขายเสร็จเดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อทุกคนครับสำหรับเซตที่สองแล้วก็เดี๋ยวเราไปดู Battle Pass กันนะครับมาครับอีกหนึ่งเซตนะครับสำหรับการ์ดฟรีครับมันจะมีลุ้นในพวกบวกห้าอยู่ทุกคนครับเพราะฉะนั้นก็ได้ลุ้นอยู่ครับใบนี้ด้วย นะครับถ้าแบบออกดีๆ hard work อะไรเงี้ยมีใบการันตีครับ ห้าถึงเจ็ด ก็มี มาครับขอสัก ห้าพัน up ได้ไหม ขอสักตัวนะคุณผู้ชม ก่อนไปดูแบบตัวเสียตังค์นะครับ ไม่เห็นเลย โอเคหลักพันอยู่ อาร์ ที เอ็น บวกห้าต่อเรส เฮ้ย เฮ้ยผมเอาเป็นสำรองได้นะคุณผู้ชม อุแต่ขายมันก็ได้ตังค์ไงดิคุณผู้ชม ยังไงดีอะ คือเวลาช่วงเนี้ยที่ผมกดแรงนะฮะเวลาเล่นเนี่ยผมจะชอบแบบเปลี่ยนตัวสำรองอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเวลาเรากดเนี่ยเรานักเตะไม่ฟิตอะผมจะชอบเปลี่ยนแบบสำหรับผมเนี่ยมันเหมือนแบบเพิ่มความอินเวลาเล่นเกมแบบเล่นให้สนุกอะทุกคนนึกออกไหม ผมเลยจะมีการเปลี่ยนไอ้ตัวไหนแบบรู้สึกว่าเล่นไม่ดีก็แบบก็จะเปลี่ยนตัวออกอะไรประมาณนี้ทุกคนครับรู้สึกว่าเฮ้ยสนุกดีนะครับมาครับสำหรับตัว Battle Pass นะครับคลิปที่แล้วเนี่ยเรามีการรับไปแบบนิดนึงนะครับก็จะแหว่งแหว่งประมาณ สี่ห้า เลเวลแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคนะครับเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับตัวหลักๆอย่างตัวพรีเมียมเนี่ยผมจะเลือกเป็นการันตี ส่วนตัว standard ทุกคนครับผมจะเลือกเป็นทางด้านอ่าลุ้นละกันนะครับตัว stat ตัวใบเนี้ยทุกคนครับจะได้แบบมีความหลากหลายด้วยแล้วก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันก็เกลือรอบนี้ขอแบบนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเกลือเดือนหน้าเดี๋ยวว่ากันคุณผู้ชมอันนี้คือลั่นวาจาไว้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเลือกมาก่อนทุกคนนะสองใบนะตรงนี้เรียบร้อยทุกคนครับแล้วก็ตัว standard นะครับ รับมาส่วนตัวนี้จะเป็นใบนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยทุกคนครับสำหรับ pass ประจำเดือนพฤษภาคมครับมาดูกันก่อนครับสอง pass รวมกันเนี่ยได้ตังค์เท่าไหร่ทุกคนครับเผื่อแบบคุณผู้ชมอยากไปเติมนะครับ มาดูครับมา เบ็ดเสร็จเท่าไหร่นะครับหลักๆเนี่ยถ้า part เดียวเนี่ยจะได้ หมื่นห้าพัน นะครับ สี่หมื่นไหมสี่หมื่นกับห้าหมื่น สามหมื่นเจ็ดพัน เมื่อกี้ไปเคลียร์ช่องมาเลยครับเมื่อกี้เหมือนช่องไม่พอโอเค น่าจะถูกแล้วทุกคนครับรอบนี้ต้องตรวจสอบให้ละเอียดหน่อยเพราะว่าเหมือนแบบเคยเปิดรอบนึงแล้วการ์ดมันหลุดไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับโอเคคิดว่าน่าจะไม่มีหลุดนะครับรอบนี้ไปครับห้าสิบเจ็ดชิ้นอันนี้คือใบเกลือนะครับสาม Battle Pass ต้องบอกว่าสอง part ดิพรีเมียมแล้วก็ Standard รวมกันคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ขอแค่หลักพันอ่ะผม happy ละ เดี๋ยวที่เหลือมาว่ากันคุณผู้ชมครับเผื่อใครอยากเติมนะฮะ ดูไว้เป็นวิทยาทานครับหลักพันมาอยู่ครับ ฟุตมาเป็นลูซิโอสองพันแปดนะครับ มีคาวาโยครับอ่ะหลักๆหลักพันมีสองตัวครับที่เหลือจะเป็นทางด้านของ Battle Pass ของเราด้วยครับสาม หก เก้าใบ นะครับมีทั้งหมดเก้าใบผมเริ่มจากใบนี้ก่อนเลยคุณผู้ชมครับ ตัวเนี้ยแค่ไฟมาก็ happy อ่ะเอาตรงๆนะครับมาดูครับ ไปก่อนเลยครับทีละใบคุณผู้ชม เฮ้ยเข้าไปอยู่นะ บี ที บี โอ้โหไม่ไฟ โอ้โหราดาเมลฟาวเกาครับ ก็ตามนั้นแหละครับคุณผู้ชมครับมาบวกห้านะมันลุ้นยากหน่อยอะทุกคน สามถึงแปดครับ บี ที บี อีกแล้วอุ้ยไฟว่ะ โอ้ โควาสิต โมดิดเหรอโมดิดเหรอ เอ้ยเราแม่งมาบวกเจ็ด แต่เชลซีคุณผู้ชมครับตัวนี้เอามาเล่นก่อนได้นะ ถ้าบวกแปดน่าจะสักประมาณสองแสนได้นะเพราะมันร้อยสิบเก้าอ่ะ โอ้แต่ถ้าเป็นโมดิตนี่ก็ โอ้โห มาเตโอโควาซิตครับคุณผู้ชมครับ ไม่แปดวัน ถ้าแปดจบเลยนะคุณผู้ชม มาครับ ปีแคป โอเคสเปนเซนเตอร์แบ็ก รามอสได้ไหมแต่ไม่น่าได้คุณผู้ชมราบิโอโอ้โหทำไมถูกจังเลยอะ ร้อยสิบห้าหมื่นหกครับคุณผู้ชมครับ แต่ก็ถือว่าเกินคาดอยู่นะคุณผู้ชม อุแต่เสียดายที่ไม่มาบวกแปดครับโควาสิตครับใบเนี้ยผมชอบเกลือไม่รู้ทำไมนะ ผมชอบแบบเปิดแบบแล้วแบบมันไม่หมื่นอ่ะ เออ บี ที บี ครับโอ้โหดูมันออกดิ สี่ร้อยล้านครับ มันใช่เหรอวะ <laughs> มันใช่เหรอวะ เอาละการ์ดไม่เต็มเมื่อกี้การ์ดเต็มนะ ขอร้องขอรับรวยกับ Battle Pass หน่อยครับ เอฟ เอ ครับ โอ้ยมันเป็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ใบเนี้ยส่วนใหญ่เขาเปิดได้ แอล เอ็น กันใบนี้นะฮะ อู้แต่ดวงผมแม่งไม่ดีว่ะกับใบเนี้ย ดวงผมแบบไม่มาเลยฮะใบเนี้ย เอฟ เอ อีกแล้ว โอ้โห ยังคงไม่ไฟครับแล้วฟานอันโฮครับอ่ะเหลือมาดริดสองใบครับผมขออ่า อ่ะขอลุ้นก่อนแล้วกันนะการันตีมันมันคิดว่าน่าจะไฟอยู่แล้วอ่ะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้แพงสุดเนี่ยเป็นมัตเตโอโควาซิตสี่หมื่น นะครับไม่รู้ว่าขายออกด้วยหรือเปล่าด้วยนะสำหรับโควาซิตนะครับ ตัด เอฟ เอ ออกไปขอร้องนะสปอร์ตไลท์ก็ได้ไหม ที่ไม่ใช่ เอฟ เอ ครับคุณผู้ชมครับ มาหน่อยครับใบนี้ฮะ ไม่เห็นเลยสปอร์ตไลท์อังกฤษ ขอโทโมลี่ขอร้องโทโมลี่ เอ้ยเกฮี เชี่ยถ้าโทโมลี่คือไม่ต้องซื้อครับ โอ้โหมาเกฮีครับ เอฟ พี ก็โอเคนะคุณผู้ชมครับ ไปฮะ Oh my god เอฟ เอ เอฟ เอ เอฟ เอ ฝรั่งเศส โอ้โหเฮียประตูเลยเหรอ ไม่ไม่มีใครแพงอะประตูอะ โอ้คอสติลครับ ของจริงเขานับกันที่ใบสุดท้ายคุณผู้ชมครับ ขอร่ำรวยหน่อยวะกับ Battle Pass เนี่ย ขอร่ำรวยหน่อยครับ โอ้โห เอฟ เอ เชี่ย เอฟ เอ อีกแล้ว เฮ้ย ไอ้เชี่ยมึงให้ประตูสองคนเลยเหรอ ประตูสองคนเลยเหรอ นี่ครับแพงสุดของเราเป็นมัตเตโอโควาซิตนะครับโหร้อยสิบเก้าสองแสนคุณผู้ชม แล้วผมบอกเลยว่าขายออกนะฮะ ดูกราฟได้เลยครับ ส่วนบวกเจ็ดเอ้ยบวกเจ็ดก็ถือว่ามีแนวโน้มขายออกนะ กราฟถือว่าสวยเลยครับ สวยสวยสวยครับ อย่างน้อยก็ สี่หมื่นครับ อ่านี่ตีไปสองแล้วกันนะสำหรับมาร์เกฮีทุกคนหกเจ็ดแปดเก้าก็ประมาณแสน เอ็ม มาผมกลมๆให้นะครับสำหรับนักเตะที่เราเปิดได้นะครับ เนี่ยทุกคนครับตอนนี้เนี่ยอังเดรเชฟเชนโกมีคนตั้งรับอยู่ครับ หกหมื่นสี่พัน นะครับอันที่จริงราคาประมาณ เจ็ดหมื่น เนี่ยผมคิดว่าเชฟปีนี้ขายออกแล้วเพราะว่าเชฟปีนี้เก่งมากคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นก็แม่ถ้าเกิดว่าผมขายเนี่ยแล้วก็ขายทั้งหมด ผมคิดว่าผมได้ทุกคนครับสำหรับเอโต้ คุณผู้ชมคิดว่ายังไงคุณผู้ชมครับ คือใจหนึ่งก็อยากได้ทุกคนครับเอโต้คือมันได้เล่นเลยอ่ะแต่อีกใจหนึ่งอ่ะ แม่งต้องกุลิตว่ะคุณผู้ชมครับ คือเอโต้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมยังมีเชฟเล่นได้อยู่ทุกคนครับแต่ในตำแหน่งของกลางรุกเนี่ยถามว่ากุลิต อาร์ ที เอ็น มันเก่งไหมส่วนตัวผมคิดว่าเก่งนะ นะครับแต่คือมันมันก็ไม่สุดอ่ะมันเป็นกุลิตที่มันไม่ได้สุดเหมือนแบบที่ผมอยากเล่นนะครับตัดสินใจไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมผมเปิดโหวตได้ไหมนะครับวันที่ผมอัดคลิปตอนนี้วันที่สิบเจ็ด เจ็ดโมงเช้าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดโหวตได้ไหมแล้วก็ตอนเที่ยงมาสรุปผลได้ไหมใครที่แบบไม่เห็นโหวตหรือว่าไปเรียนไปทำงานอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ว่ากันนะครับยังไงก็ขอเปิดโหวตแล้วกันครับเดี๋ยวเที่ยงผมมาสรุปให้ครับ
A few moments later.
โอเคครับผมจากที่เราเปิดโหวตกันไปเมื่อวานนะครับตอนแรกว่าจะมาทำคลิปช่วงเที่ยงนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำด้วยครับก็ข้ามวันมาเลยด้วยครับตอนนี้นักเตะทุกตัวเนี่ยน่าจะขายออกหมดแล้วสำหรับตัวหลักๆของเราด้วยครับแล้วก็ผลโหวตแต่ผมขึ้นให้ดูคุณผู้ชมครับเอกฉันท์มากๆด้วยนะผมนะคุณผู้ชมอยากให้เก็บตังค์เพิ่มเพื่อซื้อรุดกุลิตทุกคนครับก็ตามนั้นนะฮะมาก่อนอื่นเดี๋ยวเรามารับตังค์กันก่อนเลยนะครับทุกคนครับผมเอามาเกฮีมาขายด้วยนะตอนแรกว่าจะเก็บไปเล่นแต่คิดไปคิดมาก็ไหนๆมันต้องเก็บตังค์นะครับขายให้หมดละกันนะครับมา ใช้คูปองก่อนครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะขออนุญาตครับตัวโควาซิตนะครับได้มาเพิ่มตรงนี้อีก หนึ่งแสนสี่พัน เอ็ม เนี่ยอันที่จริงก็น่าจะพอที่แบบจะตั้งทางด้านของเอโต้ได้แล้วคุณดูตอนนี้ครับผมนะราคาเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูก่อนอัปเดตณวันนี้นู่นครับมีคนขายหกเก้าเก้านะแต่ผมคิดว่าเนี่ยประมาณ หกแสนห้าหมื่น ไม่น่าเกินนี้นะครับน่าจะมีการตั้งรับได้ถ้าเกิดว่าราคาไม่เด้งนะขอร้องเลยทุกคนครับราคาอย่าเด้งเลยอ่ะเนี่ยมันมีช่วงที่แบบลงมาตัว ห้าแสน ด้วยก็มีนะฮะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ช่วงเวลาตรงนั้นอ่ะเก็บตังค์ได้เมื่อไหร่เดี๋ยวมาดูครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันทุกคนครับได้ตังค์มาเพิ่มเนี่ยเป็น สามแสนสองหมื่นหกพัน เอ็ม นะครับต้องเก็บเพิ่มอีกราวๆ สามแสน ผมไม่แน่ใจว่าทำคลิปรอบหน้าจะยังได้หรือเปล่าทุกคนครับ สามแสน นี้เยอะนะ นะครับแต่อย่างน้อยตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนใจกระทันหันเนี่ยเอโต้เราซื้อได้แล้วนะครับทุกคนครับผมคลิปนี้ประมาณนี้แหละทุกคนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ